สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ The Sims สี่ Scooby Doo Part ที่ แปด นะครับ ก็อ่าตอนนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นก็คือเจสสิก้าของเรานั่นเองก็เป็นเพื่อนสนิทของเวลมานะครับ สมัยมัธยมซึ่งเราแต่งเอง <laughs> แต่งเรื่องขึ้นมาเองว่าเป็นเพื่อนสมัยมัธยมของเวลมา ก็สร้างมาก็ไม่ใช่อะไรคือเราจะสร้างซิมมาฆ่าดูเพราะว่าเห็นว่า อ่ามี patch อัปเดตมานานแล้วก็คือจะมีซิมผีนั่นเองแล้วก็อยากจะลองเล่นดูบ้างว่าซิมผีจะเป็นยังไงก็เลยสร้างซิมมาเป็นหน่วยกล้าตายเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้ก็ อ่าจากห้าสมาชิกเนี่ยก็จะเป็นหกสมาชิกแล้วนะครับ ก็คงจะได้เล่นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าเราจะฆ่ากันแล้ว ตอนนี้อาเจสสิก้าหิวข้าวมากๆเลยเดี๋ยวเราจะให้มากินฮอทดอกดีกว่า โอเค ซิมนี้ก็สร้างเองเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้เวลาสร้างก็ค่อนข้างนานอยู่เหมือนกัน โอเค ก็มานั่งกินกับเฟส เออ ไม่มีใครชวนคุยเลย รีบกินดีกว่า เพราะว่าเราจะ พาเจสสิก้าไปเที่ยวกันดีกว่า ไหนๆก็จะตายแล้ว ใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มก่อน โอเค อืม เร่งเวลาเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Floopy.
นี่ตอนนี้ อ่า เวลมากับ เวลมากับแช็กกี้กำลังมาจีบกันอยู่ โอเค เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้แช็กกี้เก็บจานแล้วกัน สองจานเลย โอเค ตอนนี้อยากจะใช้ห้องน้ำแล้วนะครับ โอเค ใช้ห้องน้ำเลย ไหนล่ะห้องน้ำ โอเค ไปใช้ห้องน้ำก่อน ใช้ห้องน้ำก่อน โอ้โห วางจานไว้ตรงนี้เลยไม่เก็บเองด้วยนะ <laughs> เออ โอเค เร่งเวลาเลย ใช้ห้องน้ำ ใช้ห้องน้ำ แล้วก็ อืม เดินทาง โอ้โห ใช้ส้วมไปด้วย เล่นโทรศัพท์ไปด้วย โอเค ถือว่าทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน เอ้ย ยังไม่ได้กดส้วมเลย โอเค ไปเมืองนี้ ก็ได้ทำการโหลด สถานที่มาสองสถานที่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่นี่กันดีกว่า เป็นบาร์นะครับ เรือไททานิกหรือเปล่า โอเค ไปดูกันเลย ก็ถึงแล้วนะครับ สถานที่ที่เราโหลดมาก็คือบาร์นั่นเอง โอ้โห อย่างกับเรือไททานิก อลังการมาก ก็ โอ้โห เสียงน้ำ ก็อ่า เดี๋ยวเราจะมาสำรวจสถานที่กันเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวจะให้ดูชั้นไหนก่อน ก็จะเป็นเรือนะครับ นี่ไง ก็จะเป็นทางขึ้นมาปึ๊บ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  ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เหมือนเรือไททานิกไหม ก็ อ่า เดี๋ยวเราจะรีวิวกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะมี อ่า มีบาร์ให้นั่งเล่น มีห้องน้ำ แล้วก็มี มีอะไรเขาเรียก ปล่องไฟเหรอ แล้วก็มีที่รับประทานอาหาร เหมือน อ่า เหมือนร้านอาหารเนี่ยแหละ แต่แค่อยู่บนเรือ โอ้โห หรูมากๆเลย มีสองชั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ เป็นชั้นข้างบนเรือ เขาเรียกว่าอะไรลืม อ่า ข้างในเนี่ยก็หรูมากๆเลย เดี๋ยวเราจะลองไปชั้นล่างสุดกันก่อนดีกว่า อ่า ไหนล่ะ
Panka.
อืม
Baltoga.
อ่า ลองทำเครื่องดื่มดูดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองเข้ามานั่งในร้านก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเค มานั่งในโต๊ะกลาง นี่ก็ขึ้นเรือมาแล้วนะครับ นี่ไง ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ แต่ว่าอยู่บนเรือ นี่ โอ้โห หรูมากๆ อยากไปเหมือนกันนะเนี่ย อยู่ประเทศไหน ประเทศซิมหรือเปล่า ก็จะมีคนมานั่งดื่มนั่งอะไร โอเค เราสามารถฝึกผสมเครื่องดื่มได้ ทำเครื่องดื่มดีกว่า อะไรดีล่ะเนี่ย Sweet and Spicy โอเค ไหนลองทำเครื่องดื่มดูสิ มีคนมานั่งดื่มแค่คนเดียวเอง โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว มือใหม่หัดทำก็อย่างนี้แหละ โอ้โห
Uh-huh.
นี่ไง
Yeah.
มีคนมากี่คนล่ะเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้โห แล้วทำไมคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าล่ะเนี่ย <laughs> โอ้โห
Jalurba.
เรือไททานิกนะเนี่ย ทำไมมืดจัง อืม นี่คือเปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็จะมีตู้ปลาด้วย นี่ไง มีตู้ปลาด้วย เติมสต็อกสินค้าด้วยปลา อืม เฮ้ย มีเปิดด้วย อ๋อ ไม่มีปลาเหรอ อืม ปลาทองที่แปลกใหม่ เออ โอเค ลองซื้อปลาทองมาสิ นี่มีการเอาเครื่องดื่มมาดื่มด้วย
Ah. Roach.
อ้าว ไม่ไปซื้อปลาเหรอ หรือว่าซื้อแล้ว อืม
Uh-huh. <laughs> Dag dag.
อ๋อ นี่ไงเราซื้อแล้ว นี่ไง นี่เป็นปลาทองที่แปลกใหม่ตัวหนึ่ง มันแปลกใหม่ตรงไหนเนี่ยปลาทองอ่ะ อืม โอเค ก็ดูปลาว่ายน้ำไป <laughs> ดูทำไมเราไปดูเจสสิก้ากันดีกว่า กำลังนั่งดื่มอยู่นะครับ ไม่มีใครคุย อืม เราว่าเราชวนคุยหน่อยดีกว่า รู้สึกว่าจะมีคนมาข้างล่างเยอะมากเลยนะเนี่ย โอเค แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร เดินลงไปคุยกับคนข้างล่างหน่อย โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เร่งเลยเร่งเลย อือหือ ทักหน่อย ว่าไงว่าไง ก็ต้องทำให้สังคมเพิ่มขึ้นก่อนนะครับ โอ้โห พลังงานก็ลดลงด้วย อือหือ จะเดินไปคุยกับใครล่ะเนี่ย อืม แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร ไม่เห็นคุยกับใครเลย เออ อืม อะไรดีล่ะเนี่ย ชมเชยจากใจจริง โอ้โห ชมคนด้วย <laughs> โอ้โห ตอนนี้เจสสิก้าง่วงนอนมากๆเลย แต่อีกเดียวเดี๋ยวก็ได้นอนไปชั่วชีวิตละ ตอนนี้เจสสิก้าง่วงนอนมากๆเลย แต่แต่อีกเดียวก็จะได้นอนไปชั่วชีวิตเลย <laughs> แต่ถ้าใครเสียดายว่าไม่อยากให้เจสสิก้าตายเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีวิธีฟื้นคืนชีพซิมอยู่นะครับ ก็คือต้องใช้อะไรสักอย่างผลไม้หรือว่าอะไรสักอย่าง ซิมก็จะฟื้นขึ้นมาจากการตาย เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า เดินทาง ก็เราโหลดสถานที่มาสองสถานที่นะครับ ก็เหลืออีกที่หนึ่งมาดูกันว่าจะเป็นอะไร โอ้โห หัวม่วงนี่เต้นใหญ่แล้วนะ ก็จะเป็นที่นี่นะครับ ไปกันเลย โอเค ก็ถึงแล้วนะครับ ที่ที่เราจะมาที่นี่ก็เป็นโรงหนังนะครับ ก็โหลดมาเหมือนกัน เป็นโรงหนังที่โหลดมานะครับ เห็นแล้วก็รีบโหลดมาเล่นเลย นี่เป็นโรงหนังสองโรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ซื้อของซื้อป๊อปคอร์นซื้ออะไรล้อเล่น ก็จะเป็นเป็นบาร์เหมือนเดิมนี่แหละ ก็คือยังไม่มีเครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับ เพราะว่าต้องรอวันที่ สิบสอง เดือนมกราคมนะครับ ก็จะมีภาคเสริมออกมาก็คือโรงหนังแล้วก็ อ่า เครื่องทำป๊อปคอร์น แต่เราแต่เรายังไม่มีก็เลยต้อง อ่า โหลดมาเล่นก่อน โอเค จะมาทำอะไรล่ะเนี่ย จะมาทำกาแฟแล้วไม่มีใครมาเลยเหรอเนี่ย ทำไมเรามาแค่คนเดียว โรงหนังนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คือเป็นโรงหนังเล็กๆ อืม ก็ ก็อยู่ติดๆกันเลยกับเรือไททานิกนะครับ ที่เรามาเมื่อกี้นี้ <laughs> โอเค ก็เป็นโรงหนังแบบนี้ อื เฮ้ย นี่ไงก็จะมาดูหนังละ นี่ก็มาดูหนังแล้วนะคะ ทำไมไม่นั่งดีๆล่ะเนี่ย โอเค นั่ง นั่งด้วย นั่งดูหนัง เออ ดูดิจอใหญ่ เอช ดี ไหมเนี่ย โอเค นี่เดี๋ยวจะกดแท็บให้ดูนะครับ ก็เป็นโรงหนังอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ ดูเรื่องอะไรดีเนี่ย ดูเรื่อง Star Wars ดีกว่า ก็จะมีกล้องวงจรปิด มีทำไมเนี่ยกล้องวงจรปิดใครจะมาปล้น โอเค รู้เรื่อง ดูเรื่อง Star Wars ดีกว่า Star Wars มีฉายหรือยัง โอ้โห ดูมันเลย อ๋อ แต่ว่ามันไม่มีใครมาเลย เราจะ เอ้ย จะทำอะไร โอเค ก็ดูดูไปแล้วสามารถย้ายช่องได้ อืม ดูอะไรดี รายการตลกเหรอ ดูหนังแอคชั่นดีกว่า ดู Star Wars ดู Star Wars ดีกว่า นี่ และดูจะชอบหนังแอคชั่นมากๆเลย ไม่นั่งล่ะ อืมอืมอืม นั่งเหอะ นั่งเหอะ โอ้โห เป็นเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์หรือเปล่า เจคอบ นี่ไงเจคอบ เออ สนุกใช่ไหมเนี่ย นี่คือเราสนุกมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค อืม มีห้องน้ำไหม นี่ไงห้องน้ำ อันไหนห้องน้ำใช้ห้องน้ำหญิงก่อนเนี่ย ห้องน้ำรวมใช่ไหม อืม ใช้ห้องน้ำเลย โอเค หมดรอบ โอเค ก็ใช้ห้องน้ำแล้วก็เตรียมกลับบ้าน โอ้โห ทำไมยัง คือมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ คือมันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่น โอ้ ล้างมือ แล้วก็กลับบ้านเลยดีกว่า โอเค เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงขอเซลฟี่กับไททานิกก่อนดีกว่า นี่เซลฟี่กับเรือไททานิกก่อน โอเค เซลฟี่กับเรือไททานิก นี่ เอ่อ มีแนวตั้งไหม นี่ไงแนวตั้ง ไททานิก ไททานิก เซลฟี่ก่อน เซลฟี่ก่อน นี่แชะเลย โอเค กลับบ้าน กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย นี่ก็เป็น อ่า ความสุขเล็กๆก่อนจะตายนะครับ <laughs> โอ้โห โหดมาก ก็ เดี๋ยวเราจะมา ก็เดี๋ยวเราจะมา อ่า ฆ่าเจสสิก้ากันเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยให้เราเข้าโหมดสร้างนะครับ คือวิธีการสร้างซิมเนี่ยมีหลาย มีหลายอย่างมาก แต่ว่าเราจะเลือกวิธีนี้ดีกว่า โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเลือกฆ่าซิมแบบวิธีนี้แล้วกันนะครับ ก็คืออย่างแรกเราจะสร้างสระว่ายน้ำนั่นเอง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวิธีการฆ่าซิมแบบยอดฮิตหรือเปล่า ก็บางทีก็จะมีไฟไหม้บ้าง จมน้ำตายบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เราจะให้จมน้ำตายกันดีกว่า โอเค สร้างสระว่ายน้ำเท่าไหร่ดี เท่านี้ดีกว่า โอเค นี่ไง โอเค ก็กลับเข้าสู่โหมดนี้ก่อน แล้วก็ให้เจสสิก้าเนี่ยโดดลงไป ว่ายน้ำที่นี่ โอเคครับ ตอนนี้ซิมก็อยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไง ใส่ชุดว่ายน้ำ <laughs> ก็ โอเค เข้าสู่โหมดสร้างอีกรอบนึง แล้วก็ อ่า ให้เรา สร้างกำแพงล้อมรอบนะครับ นี่ไง สร้างล้อมรอบเลย อย่าให้มันออกมา แค่นั้นแหละ โอ้ย ลาก่อนเจสสิก้า เฮ้ย ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ อือหือ แล้วก็ต้องปล่อยเอาไว้อย่างนี้นะครับ ให้แบบความหิวลดลงอะไรลดลง แล้วมัน แล้วซิมมันก็จะตายนะครับ โอ้ น่าสงสารมากเลยเนี่ย <laughs> อ๋อ ประมาณกี่วันถึงจะตายเหรอเนี่ย ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหรือเปล่า โอเค ก่อนหน้านั้นเราก็มาเล่น มาเล่นซิมอื่นกันดีกว่า ระหว่างรอซิมตาย โอ้โห จะมีใครเห็นไหมเนี่ยว่าซิมจะตาย โอเค ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ ทั้งบ้านยังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลย ไม่มีใครรู้ชีวิตสุดท้ายของเจสสิก้า ว่าจะต้องตาย เอ่อ เว็บไซต์ Watch Funny Video on sim dot tv โอเค ดูรายการซิมหรือเปล่า นี่ไง ดูคลิป part แปดอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย The Sims สี่ Scooby Doo part แปด โอ้โห ใช่แน่นอน <laughs> ล้อเล่น อ่า ก็รู้สึกว่า part นี้จะจบเร็วไปหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอจบ part ที่แปดแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้ว part หน้าเรามาดูกันว่าเราจะได้เจอซิมผีของเจสสิก้าหรือเปล่า ก็อย่าลืมติดตาม part ที่เก้าด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ